เหมือนนางฟ้ามาเดินดิน
อยาก อยากให้ทำหน้าเหมือนบนเวทีเมื่อกี้ค่ะ
อะไร
เมื่อกี้มันมีเสียงโห่ไง
ไม่ใช่เชียร์
มันคือเสียงโห่
อ่ะแป๊บนึงนะ
เลยก่อนนะฝั่งนี้เราไม่ได้อะไรเลย
สามสองหนึ่งอ่ะมาน้องเฟิร์นวันนี้มาเดินแบบนะคะ
ใช่ค่ะกับงาน Watch and Jewelry ที่สยามพารากอนนะคะทุกคนก็งานนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดสิงหาค่ะก็เขาก็รวบรวมนาฬิกาหลากหลายแบรนด์นะคะแล้วก็มีจิวเวลรี่สวยๆเพียบค่ะก็ใครสนใจก็ที่นี่ก็มีไว้ครบหมดแล้วก็มาดูกันได้ค่ะสยามพารากอนค่ะ
อ่ะอย่าง คอลเลคชันของเฟิร์นวันนี้คือ
วันนี้เป็นคอลเลกชันอะไรยังไงคะ
ก็เอาคอลเลคชันที่เขาอยากขาย
มีปากมากั้นฝั่งนี้หน่อย
อ่า
ค่ะแล้วก็มา present สิ่งนั้นอะไรอย่างนี้จริงๆมีหลากหลายมากก็เห็นแต่ละคนที่ใส่นาฬิกาแต่ละเรือนก็สวยมากแล้วแต่คนชอบก็ไปดูกันได้ค่ะ
เออ
อ่าไหนลอง present เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้บนเวทีอยากเห็น
เออ
ของอย่างนี้มันสะดุดตาอยู่แล้วป่ะ
เออไม่ได้อยากจะขายอะไรมากมาย
เออไม่ได้อยากจะขายอะไรมากมายก็มาดูค่ะอยากให้ทุกคนมาดูที่งานแต่ละคนก็ชอบคนละสไตล์
เออ เออ ไหนเชิญชวนสิคะวันไหนตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันนี้ถึงแปดสิงหาค่ะ
ค่ะ นี่ ลูกค้าหลักสุดๆอ่าอ่ะเป็นไงบ้างคะชีวิตช่วงนี้คุณใบ
สุดๆมากันได้ค่ะ โอเคโอเคกำลังจะเข้าข่าวใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใบโอเคกับมันหรือยัง
อ่ะ
ไปโอเคค่ะไปโอเคจริงๆก็อย่างที่เขาสับไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็ ก็ก็อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็
อืม
แล้วก็รับรับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่าง
จริงๆตอนเห็นข่าวไปตกใจไหม
ตอนเห็นข่าวไม่ค่อยตกใจแล้วค่ะเพราะว่าคือก็รับทราบอย่างที่บอกรับทราบปัญหาเนี้ยมาสักระยะหนึ่งก่อนที่ข่าวนี้จะออกแล้วก็เลยก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
มันมีได้คุยกับนายไหมคะว่าว่าแบบเอ้ยมันมีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือให้กำลังใจกันยังไง
ก็คุยค่ะก็เท่าที่เท่าเราก็ support เขาเท่าที่ระยะทางของเราเราทำได้ระยะระหว่างเรากับครอบครัวแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวก็
เออ
sensitive อะไรเงี้ยเราก็ในส่วนที่เราทำได้เราก็ทำทุกอย่าง
ไปก่อนอันนี้มันมีนอยนะแบบว่าเพราะว่ากระแสต่างๆมันก็มาเยอะแยะมากมายหลายทางเลยเรานอยบ้างไหม
อืมไม่ได้นอยเรื่องกระแสค่ะแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เครียดเวลาเป็นห่วงตัวเขากับแม่มากกว่า
เออ
จริงๆคนคุยกับก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คุยกับคุณแม่ตลอดนะคะก็มีเข้าไปหาทานข้าวแล้วก็ก็จะส่งผลไม้อะไรเงี้ยโดยปกติของหนูอยู่แล้วแต่พอวันที่วันที่มีข่าวเนี่ยก็เข้าไปหาคุณแม่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอ
เฮ้ย มีดาวให้ไปฝั่งนี้ด้วยหน่อย ฝั่งนี้ยืนไม่ได้แล้ว
เออกับเรื่อง
หลังเกิดหลังเกิดเรื่องนี้ได้คุยกับแม่แม่แม่หมูยัง
เข้าไปหามาค่ะแต่ว่ายังไม่
ก็คุยกับแม่ไปแล้ว
กับเรื่องที่มันเลยเถิดของชาวเน็ตที่คิดไปไกลว่า
อ๋อไม่ได้เจอ กลายเป็นว่าน้องนายติดแฟนอืม
น้องนายติดแฟนแม่โกรธอะไรเงี้ยมัน
ก็คือด้วยความที่มันมันไม่จริงเลยเนาะเราก็เลยไม่ได้เดือดร้อนใจอะไรเพราะว่าเขาคงไม่ติดแฟนส่วนใหญ่ติดงานเนี่ยทั้งคู่ทั้งหนูทั้งเขาแล้วก็เป็นชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมาก็ต่างคนต่างทำงานหนักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเวลาเจอกันก็นับชั่วโมงได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแล้วก็โดยส่วนตัวคนนะคนรู้สึกว่า
เออ
priority หรือว่าแบบ สิ่งที่นายเขาให้สำคัญอันดับแรกในชีวิตเป็นแม่เสมอตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่จริงมันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อืม เออจริงๆเดือนหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม
เราไม่สบายใจ
ไม่บ่อยไม่บ่อยเลยเราทำงานกันเยอะมากแล้วก็ไหนจะทุกคนก็มีเส้นชีวิตของตัวเองเนาะคนก็มีชาวแก๊งชาวเพื่อนอีกอะไรเงี้ย
เฟิร์นเออ เออ เออ
มันเหมือนเป็นพอมันเป็นเพื่อนกันมามันเห็นชีวิตกันมานานแล้วก็เป็นความเข้าใจมากกว่า
เฟิร์นไม่สบายใจตรงไหนไหมกับเรื่องเนี้ย
ไม่จริงๆคนไม่ค่อยนะคะเป็นแค่เป็นห่วงแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้นแล้วก็เข้าใจทุกทุกกระแสทุกความเป็นห่วงด้วยก็เลย
ไปจริงๆพอหลายๆคนมองว่าเหมือนความรักของเราครั้งเนี้ยมันมีส่วนในทำให้ทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถือว่าไม่เลยนะคะเพราะว่าความรักเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีมากกว่า
เออเห็นนายบอกว่าไปก็คือเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ให้กำลังใจพลังบวกกับเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราพอเรามันเริ่มจากความเข้าใจเนาะแล้วก็อยู่บนความหวังดีที่มันมีมาตลอดมันก็จะคอยคอย
อืม
support แล้วก็ด้วยความที่ฝั่งเฟิร์นไม่ใช่เฟิร์นคนเดียวทั้งยายทั้งใครก็จะเป็นคนเนี้ยเออไม่เป็นไรช่วยกันประคองกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างสบายแล้วก็ ก็ไม่อยากให้เขาเครียดด้วยค่ะ
อย่างอย่างพอได้ทราบว่าคุณแม่ป่วยทางเฟิร์นทางทีมงานเราได้มีการช่วยกันยังไงบ้างช่วยเยียวยาจิตใจคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยเราเคารพ space ก่อน space ของครอบครัวเขาระยะของครอบครัวเขาเราก็อยู่ในที่ที่เราสามารถทำได้ช่วยเหลือได้
อืม อืม
support ได้แล้วก็สุดท้ายก็เคารพเวลาการให้เวลามันสำคัญที่สุดแล้วก็
อืม
ก็แค่เข้าใจ
พอมาเจอข่าวแรงๆอย่างเงี้ยเฟิร์นมันมันไม่กระทบกับจิตใจเราเลยใช่ไหมคือมันเราค่อนข้างแบบเข้มแข็งมาก
คือใช่ค่ะเพราะคนรู้สึกว่าข่าวหรืออะไรก็เป็นเพราะว่าทุกคนยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราเห็นอยู่ว่าอย่างนายเนี่ยเขาพยายามแค่ไหนตั้งใจแค่ไหนแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ไม่มีใครอยากเป็นทุกข์อ่ะก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเห็นคนรอบตัวเราสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นข่าวหรืออะไรเดี๋ยววันนึงที่ทุกคนเข้าใจหรือได้ยินนายออกมาพูดหรืออะไรทุกคนจะเข้าใจเองว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปกป้องครอบครัวเราได้ปกป้องสิ่งใดเราก็ทำสิ่งนั้นไปก่อน
เออ อืม อ่า อืม อืม
แฟนคลับก็เป็นห่วงเรื่องแบบเออมันจะกระทบความสัมพันธ์เรากับนายด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยกับข่าว
ไม่ ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะความสัมพันธ์พวกหนูโอเคมากๆยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ยิ่งอยู่ข้างๆกัน
อืม อืมหลังจากนี้เฟิร์นต้องเหมือนแบบเข้าหาแม่มากขึ้นไหมลูกหลังจากเนี้ย
จริงๆคนก็เข้าหาแม่อยู่แล้วนะก็เป็นคนที่
เออเพราะว่าไปตลอด
แต่คนรู้สึกว่าสุดท้ายเรื่องระยะเวลาแล้วก็ space ที่แม่สบายใจก็มีผลสุดท้ายก็ก็เมื่อไหร่ที่แม่โอเคหรืออะไรเงี้ยหนูยินดีตลอดเวลา
อืม เออ อืม
แล้วตอนพอเมื่อวานนายให้สัมภาษณ์เนอะมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรแบบเนี้ยมีมีมีได้คุยกับเขาเพิ่มเติมหรือได้คุยกับคุณแม่ไหม
ก็คือเรียกว่าอะไร
จากคนไม่ได้ไม่ได้คุยเลยแต่ได้คุยกับเขาค่ะเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยตามภาษาแต่เขาก็เป็นคนความตั้งมั่นในแบบความตั้งใจดีอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม อืม เออ
เหมือนเมื่อวานเองเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเป็นแบบเป็นเป็นกังวลที่จะต้องมาตอบคำถามนัก
เรียกว่าจะจับจับ
คนเรื่องเออ
ข่าวอะไรแบบเนี้ย
เออ
เออใช่ค่ะ
อืมในในส่วนของเราเราก็เป็นแบบนั้นด้วยไหม
กังวลไหม
หนูจะเป็นกังวลเพราะว่าเป็นห่วงเขาจะมากกว่าแต่คนคนรู้สึกว่าคนตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเข้าใจมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะค่ะ
เออ เหมือนนายเองเครียดกับเรื่องนี้
ใช่เพราะในคำตอบของเขาค่อนข้างที่จะเครียดเราก็เหมือน
ใช่
คือไม่เข้าขายไม่ออกเพราะเขาเป็นคนกลาง
จริงมันมันไม่ใช่คนกลางหรอกค่ะคือ
ไม่มีปัญหาเนาะ
มันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอย่างที่คนพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็นคนให้เขาอยู่กับแม่สองคนแล้วมันก็คือทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เขาพยายามทำทุกอย่างให้มันกระทบน้อยที่สุด
อืม
ก็คือเรียกว่าจะจับมือผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้เนาะ
ได้ค่ะได้เพราะว่ามันมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อ่ะ
แต่ก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจเราด้วยอย่างเงี้ยในส่วนนี้ยังไงบ้าง
ก็ชื่นใจนะคะก็เห็นคอมเมนต์เห็นทุกอย่างเห็นความเป็นห่วงอะไรก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
อืม กับคนที่เป็นห่วงเราอย่างเงี้ยที่เขามาบอกคอมเมนต์บอกว่าให้ใบเฟิร์นหนีไปให้นายปล่อยใบเฟิร์นอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจมันก็เป็นอีกอย่างที่นายบอกก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความเป็นห่วงเนาะแล้วก็ก็แต่ว่าตอนนี้คนเชื่อว่าทุกคนพอได้รับรู้เรื่องราวแล้วอะไรเงี้ยคนก็คนว่าเขาก็จะเข้าใจมากขึ้น
อืม อืมมันเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นอุปสรรคเล็กๆทำให้เราเหมือนแบบเข้มแข็งขึ้นจับมือกันแน่นขึ้นอย่างงี้ไหมลูก
ไปถึงคอมเมนต์เหรอ
เออพวกคอมเมนต์พวกข่าวหรือคนที่เข้าใจผิดไปเองอะไรเงี้ย
เออกับเรื่องเนี้ย
เออตัวเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับคอมเมนต์มากเนาะอาจจะแบบก็เข้าใจก็เจอมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนี้รู้สึกเข้าใจแล้วก็มองเห็นแต่ละมุมมองของแต่ละคนมากกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันมันไม่ได้มีอะไรกระทบเลย
เออ
อย่างพอนายพูดไปแล้วเฟิร์นพูดไปแล้วแบบมันรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมตอนเนี้ยนะตอนนี้เลยแบบสบาย
อืม
เอออย่างที่บอกว่าคนไม่ได้รู้สึกว่าคนอึดอัดใจที่จะพูดหรือไม่พูดนะเนาะคนคนทุกข์ใจอย่างเดียวคือเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาแบบเครียด
อืม
เฟิร์นคิดว่าสิ่งที่เราพูดกับน้องนายน้องนายออกมาตอบแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบไหมหรือว่ากลัวมันจะต่อความยาวสาวความยืด
ไม่เลยค่ะไม่กลัวอะไรเลยรู้สึกว่าวันนี้ก็มามาบอกตามขั้นตอนทุกอย่างเนาะแล้วก็ก็รู้สึกว่าพวกเราให้เวลากันและกันแล้วมันไม่มีการจบไม่จบหรือจะต่อความยาวไม่มีอะไรหรอกมันคือระยะเวลาในการดูแลกันและกัน
อืม อืม
แสดงว่าการที่เข้าไปคุยกับแม่หมูแม่หมูเข้าใจในความรักของเราระหว่างกับน้องนายแล้วใช่ไหม
คนรู้ว่าแม่รักเฟิร์นแล้วแม่ก็รักนายมาตลอด
ก็คือยังรักเฟิร์นเหมือนเดิม
แน่นอน
อืมหลังจากนี้ก็เหมือนต้องให้กำลังใจมากกว่าเนอะเพราะคุณแม่ก็อยู่ใน process ต่างๆแล้ว
ใช่ก็ขอแค่เป็นความเข้าใจเป็นความเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เวลาแม่ให้มากที่สุด
เออ
อย่างนี้ต้องจัด
อืม
จนถึงตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับนายว่ายังจะจับมือกันต่อไปเรื่อยๆเนาะแบบไม่ไม่
ยังเหมือนเดิมเลยค่ะจริงๆ
เออละคร <laughs> อ่าบอกอะไรกับแฟนๆที่ตามข่าวไหมคะว่าจบแล้วเนาะเรื่องนี้ไม่มีอะไร
ก็ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกทุกความหวังดีความเป็นห่วงที่มีให้กับพวกเราเลยแล้วก็ ก็จะพยายามให้ทุกอย่างผ่านไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ยังยังไงก็ขอบคุณอยู่ค่ะเป็นกำลังใจที่ดี
อ่า เออตัวเฟิร์นเองก็คือไม่ต้องห่วงแฟนไม่ต้องห่วงเรื่องจิตใจสภาพจิตใจอะไรยังไง
สู้อะ
เออ
บาย
ล้นอยู่แล้วเนาะ
บอกคนที่คิดมาก
ไปเดี๋ยวไป
อ่า
อ่า
บอกคนบอกคนที่คิดมากหน่อยเออมโนไปเอง
อ่ะแล้วบอกคนที่เขามโนไปเองเขาแต่งเรื่องเป็นโทมยันตีไปเองเรารู้สึกยังไง
เออ
แรงมากมีอ้างอิงชื่อ
ว่าอย่าง
มี
ไม่ไม่ถึงนัก
เออ
เออ
เขียนนักเขียน
อ๋ออ๋อโอเค
มีนักเขียนเยอะนักเขียนเยอะ
ตกใจนะเมื่อกี้เฉียวๆก็ก็ไม่เป็นว่ามันมันก็เป็นสิทธิของเขานะเพราะเขาไม่รับรู้นี่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไร
เออ
เออ
เงี้ยวันนี้ก็ได้ยินจากปากนายเองแล้วแล้วครอบครัวเขาก็อย่างที่เขาบอกว่ามันเซนซิทีฟจริงๆค่ะก็ก็ตามที่เขาพูด
อ่ะแล้วพอเขาวิจารณ์ในด้านลบเรามีเราจะทำดำเนินการอะไรไหมหรือว่า
อ่า
ไม่หรอกค่ะคนว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง
เออไม่พอหรอกเนาะ
ไม่
อย่างเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นนะคะว่าคนใจหรือว่ารัก
รักเราเออ
อ่ะจริงๆก็พอทราบอยู่แล้วว่าเขารักพวกเราแต่ว่าวันนี้ก็เห็นจริงๆก็ขอบคุณค่ะมันไส้เข้าไปอีก
เออ ว้า ย เออ อ่ะโอเคนะโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศเกินเลิศ
เก่งมาก
เลิศเก
เกิน
ค่ะ
ิ น
ถ่ายรูป
ดาราสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคุณพิเศษไพบูลย์นะคะคุณผู้ชมค่ะดูชุดนะคะ